เราพาทุกท่านพาไปชมสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจากธรรมชาติในป่า เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับ เป็นหน้าผาเรียงกันหลายชั้น เป็นผาหินซับซ้อนกันเป็นชั้นๆ รู้สึกว่าจะเจอที่นี่ทีเดียว อยู่ที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง หมู่บ้านไผ่ปง ตำบลเวียงมาย อำเภอแจ้ห่ม เป็นหินที่แกะสลักโดยธรรมชาติ เดี๋ยวเราพากันไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ต้องมีลูกมีหลานหมดอยู่ในนี้เนาะ
ห้า สอง สาม
ของในนี้
ห้องเขานี่
แล้วก็เข้าไปในยูทูบเมื่อกี้ ช่องนึงนะ จะมีช่องความคิดเห็นข้างล่าง เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ฝรั่ง ฝรั่งก็ประมาณ
แล้ว
มันอยู่แหล่งน้ำอาจารย์ แหล่งน้ำคือมันต้องลึก คือว่าเนี่ย นี่มันต้องลึก มันลึก
ล้านได้
จะบอกล้านเนี่ยยุ่งเลยอะ
รอยพุทธเจ้าเกียกแก้ว
ขายต่างประเทศได้ 65 ล้าน
ก็เหมือนทับหลังพระนารายณ์นะเหมือนนะ ก็เป็นอย่างอี้เนาะ ไปเปลี่ยนอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่หินมาได้อะ ทับหลังพระนารายณ์อะ
ไปอะ มันดูแลเลย
แสดงว่าตอนนี้มีน้ำเนาะ สมัยก่อนนะ
น้ำมาก่อน ลึกขนาด
น้ำลึกขนาดกันนี่เนาะ
มันพวกนี้สัตว์นี่ พวกนี้อยู่น้ำลึก
มัน 100 ล้าน
ก่อนมันขนาดไหน โอ้โห ลึกขนาดไหน
พอขี้ถูกเลยนะ เป็นเลขมาแล้ว
อ๋อ บอกเข้า
ตีเป็นเลข เลขได้ก็ได้
เลขได้ก็ได้ หนึ่งก็ได้ นี่ หนึ่ง อันนี้หนึ่ง
สุดแล้วแต่ดวงเลยเนาะ สุดแล้วแต่โชคแต่ดวง ใครจะตีเป็นเลข